แท็กซี่คืนหลอน ผู้โดยสารที่ไร้เงา ลุงมานิตคือคนขับแท็กซี่ที่ยึดอาชีพนี้มาเกือบ ยี่สิบ ปี ชีวิตเขาคุ้นชินกับถนนหนทางในกรุงเทพยามค่ำคืนเป็นอย่างดี แต่ไม่มีอะไรที่เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่เขาจะต้องเจอในคืนนี้ เวลา ตีสองครึ่ง สถานที่ ซอยเปลี่ยว แถวชานเมืองที่มีต้นไม้ใหญ่ครึ้ม และไฟถนนกระพริบทีๆ คืนนั้นเป็นคืนเดือนแรม อากาศเย็นเยือกและเงียบสงัดผิดปกติ ลุงมานิตกำลังจะตีรถเปล่ากลับบ้านอยู่แล้วเชียว จู่ๆก็มีชายคนหนึ่ง ยืนโบกมืออยู่ใต้แสงไฟสลัว ชายคนนั้นแต่งตัวด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาวเก่าๆ กางเกงสแล็กสีดำ รูปร่างผอมสูง มีสีหน้าซีดเซียวจนเกือบเป็นสีเทา แต่สายตาของเขามันดูว่างเปล่าเหมือนมองไม่เห็นอะไรเลย ไปไหนครับ ลุงมานิตลดกระจกลงถาม ไป สี่แยกที่มีศาลเจ้าเก่าๆ ชายคนนั้นพูดเสียงเบามาก และเหมือนเสียงจะมาจากที่ไกลๆ ลุงมานิตจำสี่แยกนั้นได้ดี มันเป็นสี่แยกที่ขึ้นชื่อเรื่องอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ครับ ขึ้นมาเลย ชายคนนั้นเปิดประตูหลังขึ้นมานั่งเงียบๆ ลุงมานิตมองผ่านกระจกหลังเห็นชายคนนั้นนั่งก้มหน้า ไม่มีท่าทีจะมองวิวข้างทางใดๆ แต่สิ่งที่ทำให้ลุงมานิตเริ่มรู้สึกแปลกๆ คือ ในกระจกมองหลัง เขาเห็นแค่เบาะรถว่างเปล่า ไม่ปรากฏเงาของผู้โดยสารเลย ในกระจกข้าง ก็ยังไม่เห็นเงาสะท้อนของชายคนนั้นเช่นกัน หัวใจของลุงมานิตเริ่มเต้นแรง เขารู้สึกเหมือนมีน้ำแข็งมาเกาะที่สันหลัง แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพและกลัวที่จะทำให้ผู้โดยสารตกใจ เขาจึงแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น คุณผู้โดยสาร จะให้ผมเลี้ยวซ้ายหรือขวาที่แยกหน้านี้ครับ ลุงมานิตพยายามชวนคุยเพื่อยืนยันว่ายังมีคนอยู่ ตรงไป แล้วเลี้ยวเข้าซอยที่สอง เสียงตอบกลับมาเหมือนกระซิบจากความว่างเปล่า ตลอดทางที่เหลือมีแต่ความเงียบที่น่าอึดอัด ลุงมานิตเหงื่อแตกพลั่ก เขาพยายามเพ่งมองกระจกมองหลังอีกครั้ง คราวนี้เขาเห็นร่องรอยการยุบตัวบนเบาะหนังสีดำด้านหลัง แต่ก็ยังไม่มีคนอยู่ตรงนั้น เมื่อมาถึงสี่แยกตามที่บอก ซึ่งมีศาลเจ้าเก่าๆตั้งอยู่จริง ชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า จอดตรงนี้ครับ ลุงมานิตรีบจอดรถทันที ชายคนนั้นเปิดประตูลงไปอย่างรวดเร็ว โดยที่ลุงมานิตยังไม่ทันได้ทวงค่าโดยสาร เดี๋ยวครับ ค่ารถ ลุงมานิตหันหลังกลับไปจะเรียกเก็บเงิน แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ชายคนนั้นไม่ได้เดินไปที่ศาลเจ้า แต่เขากำลังยืนอยู่กลางถนนที่มืดมิด หันหลังให้รถ และกำลังยืนจ้องไปที่เสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง ที่เสาไฟฟ้านั้น มีพวงมาลัยเก่าแห้งกรังแขวนอยู่พร้อมกับป้ายบอกทางที่ถูกชนจนบิดเบี้ยว ทันใดนั้น ลุงมานิตเหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างบนเบาะหลังที่ผู้โดยสารเพิ่งนั่ง มันคือเศษผ้าสีขาวเล็กๆ เปื้อนคราบเลือดแห้งๆ ขณะที่ลุงมานิตกำลังมองเศษผ้านั้น ชายที่อยู่กลางถนนก็ค่อยๆหันหน้ากลับมามองเขา ใบหน้าซีดเผือดนั้นยิ้มอย่างน่าขนลุก แล้วเขาก็ค่อยๆจางหายไปในความมืด เหมือนกับควันธูปที่ถูกลมพัด ลุงมานิตเหยียบคันเร่งเต็มที่ ขับรถออกจากสี่แยกนั้นด้วยความเร็วสูง ไม่กล้าแม้แต่จะมองกระจกหลังอีกเลย วันรุ่งขึ้น ลุงมานิตกลับไปที่สี่แยกนั้นอีกครั้ง ด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัว เขาเดินไปที่เสาไฟฟ้าต้นเดิม และเห็นพวงมาลัยกับป้ายบอกทางที่ถูกชน แต่สิ่งที่เขาเพิ่งสังเกตเห็นคือ ที่โคนเสาไฟฟ้ามีรูปถ่ายขนาดเล็กวางอยู่ เป็นรูปถ่ายของชายที่เขาไปส่งเมื่อคืนนี้เอง ใต้ภาพมีป้ายเขียนว่า นายสมชาย ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตณที่นี้เมื่อสามวันก่อน ลุงมานิตรีบยกมือไหว้ท่วมหัว และเพิ่งเข้าใจว่า ผู้โดยสารที่เขาไปส่งเมื่อคืนนี้ ไม่ได้ต้องการไปไหน แต่ต้องการกลับบ้าน ที่ที่เขาจากไปตลอดกาลต่างหาก